ผู้การแล้วก็คณะ ทุกๆท่าน ในวันนี้ที่ พวกเราทั้งหลายได้ มีดำริมีความคิดที่จะได้ถวายทานเป็นการใส่บาตรตอนเช้าประจำเดือนก็เป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่งเรียกว่าการให้ทาน การให้ทานนั้นนะตามที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้ก็คือว่าก็จะเป็น มีอานิสงส์เป็นเรื่องของโภคทรัพย์เรื่องของการได้ทรัพย์สมบัติสำหรับผู้ที่ถวายนั่นประการหนึ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะได้ให้พวกเราได้ตระหนักเวลาที่เรามีการให้เวลาที่เรามีการสละ การให้ทาน อยากจะให้เราได้ตระหนักถึงสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการได้เสียสละกิเลส เมื่อเราให้ทานเนี่ยเป็นการเสียเสียสละกิเลส ประการหนึ่ง กิเลสที่ว่านี้คือเรื่องของความตระหนี่ ภาษาบาลีที่แปลภาษาไทยใช้คำว่าความตระหนี่หรือว่าพูดง่ายๆคือความขี้เหนียว เวลาเราจะให้ของคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องสละสิ่งของของตนเองใช่ไหม โดยปกติเราก็จะหวงของ โดยเฉพาะของที่เราหามาด้วยความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของหรือว่าเงินทองก็ตาม แต่ว่าเมื่อเราเห็นประโยชน์ของการเสียสละสิ่งของให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเองก็ตาม ในขณะที่เราให้เนี่ย ก็จะได้อานิสงส์